China Flood นะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องของ World เอ ไอ Model นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นสื่อ Bloomberg เองนะ สื่อฝั่งตะวันตก ไม่ใช่สื่อของทางจีนนะครับ ถ้าข่าวนี้เป็นสื่อจีนเนี่ย ก็พอจะเข้าใจได้ว่าบางทีมันก็จะมีการบวกบวกขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นสื่อตะวันตกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มีการวิเคราะห์ครับว่าตัว DeepSeek เนี่ยที่มาเนี่ยมาพร้อมกับโมเดล OpenAI เนี่ยถึงขั้นเปลี่ยน standard เอ ไอ ของโลกไปเลยนะ นี่คือ Bloomberg วิเคราะห์เองนะครับ บอกว่าการมาของ DeepSeek เนี่ยที่ใช้ระบบนะ Open Source Open Source Code นะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเป็น เอ่อ OpenAI เขาชื่อมัน Open นะ แต่มันไม่ได้ Open หรอกนะครับ แต่ว่าทาง DeepSeek เนี่ยใช้ Open Source นะครับ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ด้วยการเทรน เอ ไอ ด้วยคุณภาพเท่าเดิมแต่ราคาถูกลงนะ เยอะเลยนะ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็มีแค่นี้แหละ เอ็ม โอ อี นะครับ เอ่อ Mixture of Expert เป็นแนวทางที่ดีมากๆนะครับ เทรนเฉพาะจุดเท่านั้น ตรงไหนยังไม่ใช้ก็ยังไม่เทรน งั้นค่าใช้จ่ายการเทรนมันจะต่ำมากๆนะครับ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นครับว่าอาจจะไม่ต้องใช้ Data Center อีกแล้วหรือเปล่า หรือว่าใช้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้ standard ของโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปนะฮะกำลังเปลี่ยนไป แม้กระทั่ง OpenAI เองเนี่ยทาง เอ่อ Bloomberg ก็วิเคราะห์นะ ถึงขั้นก็ต้องปรับกลยุทธ์เหมือนกันนะ OpenAI เนี่ยกลายเป็นว่าต้องเปิดให้ใช้ฟรีบางส่วน แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ต้องไปก็ไปเก็บพรีเมียมแพงๆเอานะครับ คือพูดง่ายๆถ้าลูกค้ารวยๆก็เก็บแพงเลย ไอ้ ไอ้ตัวข้างล่างก็ให้ใช้ฟรีไปเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องปรับตัวครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าหลายๆองค์กรนะก็เริ่มที่จะหันมาเจอหันมาหาตัว Open Source Open Source เอ ไอ เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเห็น standard ของ เอ ไอ โลกเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ เพราะ DeepSeek อ่า อันนี้คือสิ่งที่ Bloomberg วิเคราะห์มานะครับว่าจีน flood ไปทั่วโลกเลยนะ ไอ้ระบบ เอ ไอ Model เนี่ยนะครับ after DeepSeek success นะครับ